เลิก
ได้แล้วใช่ไหมพี่ไม่เขียน
ได้แล้ว
ยัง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 เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
อ๋อลืม ไม่ตั้งอย่างนี้ก่อนไหมพี่
อ้า
อ่ะ
ก็อ่ะ
น่ารักปะ
ก็โอเค
อะไรเงี้ย
น่ารัก
อ้า ตกส้นสูงพร้อมกันตาย
บรึก ไม่เป็นไรค่ะหนูตายในหน้าที่พอเหอะพี่ไป
จะ โอเคค่ะ แกอาบน้ำปะ
อาบดิบ้าเหรอ พี่ยังไม่อาบนะพี่จะฟาดด้วยสายไม้
อาบสิว้าย
I've been so many places
แพ้ไปชาร์จแบตให้เต็มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกัน
life and time พี่บอยมายังไม่นอน
ปิดไม่เป็นอะเว้ยเว้ย
เกลียดเอ้า
ฮะ
วันนี้พี่หลับมาทั้งวันแล้วอะ
เออว่ะ
เหงา เบาๆ
เป็นเด็กที่นิสัยไม่ดี
no พี่ว่าน้องเหรอ
เรา
ใช่
ไม่ ฮะ ใครอะพี่ไทย
น้อง พี่น้องผมยาวนะพี่
มัดผมเอา
นี่ใครอะ
น้องผมยาวมากนะพี่จริงๆ
เฮ้ยนี่เหมือนจอยมากเอ้ย ใช่แพรวาว
ให้ผมยาวพี่
ไม่เอาไม่วาดไว้
ทำไมอะ
เดี๋ยวมันหายไปสักคนพี่ก็จะลบไปหนึ่งคนน่ะเหรอ
ไม่เอาไม่วาดไว้
ลบทำไมเขียนทั้งยี่สิบสี่คนแล้วแหละ
ไม่เอาไม่วาดไว้
วาดไหวก็ได้
มันเขียนไม่พอพี่
พอ
เออลองดิ
เออไม่พอ
เออแต่เหมือนพี่ไทยว่ะเหมือนว่ะจริงจัง
แปลว่าไม่เหมือนแปลว่าต้องมีดอกค่ะ
เออเราต้องมีดอกค่ะ
มันต้องติดดอก
เขียนชื่อเอาแล้วกัน เออฉันเขียน
เอ๊ะมันต่างกันมากเลยนะเว้ย เอ๊ะจะเขียนเพื่อ
แพตด
ทำไมไม่ขอลายเซ็น
ฮะ
หนัง
ว้าย
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเมาส์เหรอ อีกแล้ว
อุ้ยเมื่อกี้
เขียนผิด
เออ
ทำไมอ่ะชูกาย
เฮ้ยที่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 อันนั้นใช่ไหมอันแรกเลยใช่ไหมเอ้ยไอ้ปอลอใช่ปะ
เออชูการ์อายนาง
ใช่อ่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นแน่ๆอ่ะ
อันนั้นใช่ชัวร์
ชัวร์ดูก็รู้
เฮ้ยแต่ฉันเขียนของทุกคนเหมือนกันหมดเลยนะ
ชีนางชีชียืนยิ้มอ่ะ
เพราะว่าฉันเฮ้ยรู้สึกว่าบางบางเบอร์
ชีนั่งยิ้มอ่ะ
งงมันคืออะไร
บางเบอร์ฉันนึกไม่ออกเลยซ้ำว่าคือใครอะ ไม่ไม่ไม่ชีก้มหน้าด้วยชีก้มหน้าแล้วแบบชีแบบกลัวคนอื่นรู้พอตอนตอนที่เราแซวชีกลัวคนอื่นรู้เว้ย
ปอรอแอบชอบอยู่นะ
ซีบอกหวยหมดเลยในห้องน้ำ <laughs> ไม่จะพูดจะดีเหรอ
อะไรบ้าง เออพูดมาเหอะ
ก็บอกว่าแบบ คือเล่าให้พี่แพรฟังก่อนไงว่าออกไปแล้วเขาก็ทัก
ใคร
เล่าให้พี่แพรฟัง
ไม่พูดถึงใคร
อืม
ชูการ์อาย
อืม
ไม่ใช่พูดแล้วพูดถึงมนุษย์ตนไหน
เออโอเคโอเคชูการ์ไอชูชูการ์ไอเล่าให้พี่แพรฟังโอเคต่อ
พูดถึงหนุ่มคนไหน
อืม
ว่า โอเค
ใช่รู้แต่พูดถึงหนุ่มหนุ่มวีไหนยี่สิบหรือสิบแปด
เออ
อ๋อไม่หลายคนเยอะเยอะเวอร์
เออเล่ามาเล่ามา
ก็แบบตอนแรกบอกพี่แพรว่าเอ้ยฉันจะเมาน้องยังไงเนี่ย ก็แบบตอนแรกบอกว่าเออเนี่ย ออกไปข้างนอกละพี่พี่ staff คนนั้นก็ถามว่าแบบชอบพี่อ้นเหรออะไรเงี้ย นางก็แบบพูดไม่ออกเลยแบบคืออยากจะบอกมากว่าชอบพี่เขาอะไรเงี้ย ไม่ใช่ชอบพี่อ้นนะหมายถึงชอบพี่ staff คนนั้น
พี่สตาร์ที่เป็นทอมปะ
อืม
พี่น้องไง
อืม
อ๋อ
แล้วไงต่อ
เออนั่นแหละแล้วก็หมวยก็แล้วคือเขาไม่เอ่ยชื่อไงหมวยก็เลยแบบเซลเซลไปว่าอ๋อพี่เหรออย่างเงี้ย มันมันก็แบบเออมันว่าเขาก็บอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วแบบเขาก็
พี่ยกกำลังดิ
อืม
ยกกำลังดีกว่า
อ๋อเหรอ เออเขาบอกว่าใช่แบบว่าแกแบบเขาดีมากเลยนะแบบเขาแบบตอนที่จะส่องกล้องหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแบบเขาบอกว่าส่องเลยจะอยู่ข้างๆไม่เป็นไรหรอกแบบดีใจมากเลยกำลังใจดีอะไรเงี้ย
แล้วไง
ก็นั่นแหละแล้วนางก็เมาให้ฟังอย่างเงี้ยเหรอ
อืมยกกำลัง V ยกกำลังหนึ่ง V ยกกำลังสอง
เหมือนกำลังทำ
V ยกกำลังสิบแปด
มันจะแรงตอนนี้ปะไม่
สมการ
แล้วเอา v สองบวก v สามได้เท่าไหร่ v ยกกำลังสองบวก
จริงเหรอ
v ยกกำลังสามเป็น v ยกกำลังห้าถอด square root บวกโอ๊ย
อะไร
โอ๊ย v ยกกำลังเจ็ด
นั่นแหละแล้วตอนแรกแบบนางจะไม่กลืนกล้องไงแล้วไปไปมามา พี่คนนั้นก็บอกว่ากลืนเถอะเดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยก็แบบนางอะกลืนค่ะ อะไรเงี้ยแล้วสุด
กล้องอะไร
กล้องที่ถ่ายท้องสุดท้ายก็ไม่กลืนก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน
ถ่ายอะไรนะ
ถ่ายแบบลงท้องอ่ะ
ไม่น่ากลัวแต่แต่ก็สำลักอะ
อ้าวเหรอ
อืม ไม่ไหวๆก็กลืนนะพี่
นางชอบเยอะเนาะ
นางเป็นเลสเหรอ
บ้าเหรอ
ใบเปล่า
ใบบ้าอะไรหรอ พี่จะบ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
บ้าไม่ได้เป็นใบใบเป็นผู้ชาย
ใบคือคนที่ชอบสองเพศ
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ
อืม
แพรเป็นใบ
เอา
แพรเป็นใบไม้
เอา
อืมจ้าแม่แม่ใบไม้
แม่ใบไม้
แค่รู้เสียง
เฮ้ยถ้าเจมส์กับทีมไม่ได้ซ้อมนี่แอบเครียดนะเนี่ย
ช่างมันเถอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ซ้อมใหญ่พี่น้องมันดึกแล้วให้น้องมันไปนอน เด็กเด็กน้อยต้องนอนเยอะๆจะได้สูงๆโอ้
ส่งวันนี้ก็
มันสูงไม่พออีกเหรอ
โอ้
พี่เป็นโรคจิตอะ perfectionist ใครเป็นบ้าง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาบอกทุกคนไม่เหมือนกันมันไม่ใช่นะพี่
หืม
เขาบอกทุกคนไม่เหมือนกันไม่ใช่นะพี่
จริงดิทำไมอะเขาบอกไว้ว่าชอบพี่เบียร์เว้ย
เขาบอกเราชอบพี่เบียร์
เหรอ
แต่พอดูออกอะพอดูออกมันไม่ใช่เว้ย
คือเขาจะเบี่ยงประเด็นเหรอ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะไม่แน่ หรืออาจจะ two two way ป่ะ
Too much so much very much อยู่ๆฟ้าฝนเป็นใจ เปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด มีคนกำลังมาเหรอ อ๋อไม่ใช่ มีคนอยู่ในกระจก
แล้วไปไหนแล้วอ่ะ sleep
ใคร อืมแต่นางก็โอเคนะ เบาๆ จากยกน้ำหนัก เอ้ยยกน้ำหลัง
เฮ้ยแต่อยากรู้ว่าใครเขียนคอมเมนต์นั่นแรกของนางอะเยอะมาก
แรงไปแรง
อุ้ยแรงมากไม่ใช่
แรงมาก
มาก
เหวยนะ
ไม่ไม่ใช่พี่เหมือนกันพี่พี่จะบอกว่าพี่เขียนทุกคนเหมือนกันเพราะพี่พี่จำวีไม่ได้ซ้ำเลยอะตอนนั้นแบบว่ามันรีบอะเข้าใจปะ
ไม่ใช่แพรเหมือนกัน
ก็เริ่มต้นนิสัยดีน้ำใจดี
เขียนไม่แบบ
รักเพื่อน
แบบเขียนแบบเขียนดีทุกคนอะ
เฮ้ยแต่อันแรกมันแรงมากต้องแบบคนที่ไม่ชอบนางมากๆอ่ะ
ใครวะ มีใครไม่ชอบนางมาก
ไม่แล้วแบบในผู้หญิงก็คงไม่อ๋อ
แต่ของแพรแพรรู้อันอันสองสองสามอันสุดท้ายสามอันสุดท้ายของแพรอันที่สามอะของแพร
ๆเพราะว่าอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ เพราะแบบเวลาอ้อนมาดู ตัวนั้นอะอืม
ดู
แต่แรงอ่ะเป็นหวยดวงนี้มันก็เสียใจเบา
เฮ้ยคำว่าอ้อนนี่มันแรงมากเลยนะ
ๆอืม
คือเขาเขาใช้คำว่าอ้อนอะมันถูกแต่ว่ามันรู้ความหมาย
เขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาใช้คำว่าอ้อนนะเว้ย
เขาบอกว่าอะไรบ้างอ่ะในในคอมเมนต์เขาบอกว่าอะไรบ้างนะ
แบบว่าประมาณว่าไงนะ
จำไม่ได้
แบบ เหมือนกับว่าอะไรนะเหมือนบางครั้งแบบดูไม่จริงใจเหรอทำอะไรดูไม่ขี้อ้อนอะไรประมาณ
อืม
ชอบอ้อนอะไรเงี้ย
อ๋อเราดูไม่จริงใจคือแบบ
ไม่รู้ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกัน
ปล่อยปะ ทำอะไรกันวะ
เมื่อก่อนตอนเข้ามาใหม่ๆแบบยังคิดเลยว่าแบบกลัวจะจำวีเพื่อนได้ไม่ครบ
มันจำได้หมดเลย
อันนี้แทบแทบท่องค่ะ
แต่ตอนครูบอกให้เขียนพี่จำไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่ามันรีบอะ
พี่ว่าผู้ชายมีใคร character เด่นๆบ้างวะแบบเด่นสุดๆที่โดดออกมาเลยอะ
พี่อ้นเหรอ
พี่ว่าพี่เต๋าเนาะ
พี่เต๋า character ไม่เด่นแค่ขาวเฉย
ไม่ใช่ไงมันขาวที่เด่นไงมันเด่นที่ขาวไง
ๆอืม
ก็เด่นนะพี่เขาหล่อนะหล่อสุดแล้วว่าหล่อมาก
อืม
นิสัยดีด้วยนะ
จริงๆมันก็ต่างกับทุกคนนะไม่มีใครซ้ำใครเลยอะ เนาะ แค่ว่า character ไอ้ character ใครซ้ำใครไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยจริงๆ
เข้ามาในนี้ไม่มีใครซ้ำใครสักคน
แอบมีครึงๆไงแอบมีคล้ายๆไง
เช่น
ขอคิดก่อนได้ปะ
แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องลุคก็ อาจจะมีเฟรมกับพี่เต้เพราะว่าเล่นกีตาร์
คล้ายๆกันใช่ไหม
แต่นิสัยก็ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันยังไง
เฟรมจะแบบขี้เล่นขี้เล่น
พี่เต้จะแบบอบอุ่นอะไรอย่างนี้ป่ะ
อบอุ่นอบอุ่น อืม
ทำไมรู้สึกว่าอบอุ่นว่าฉันอยู่ข้างพี่เต้ฉันไม่เห็นจะรู้สึกได้เลยว่าฉันอบอุ่น
ไม่ต้องรู้จักก่อนที่พี่แกจะเปิดตัว
อืม
อ่านี่นาง
ก่อนที่จะเป็นปู่
ฮาเวอร์
เนาะตอนนั้นแบบดูแบบมัน hot อะพี่พี่เต้เนาะพี่เต้ดู hot เนาะ
อ่าฮะ
ทำไมฉันเฉยๆกับทุกคนน่ะ
ฉันว่าเฉยๆกับทุกคนนะ
เหรอ เธออย่ามามากมายแหมมาแนงฉันรู้
จริงจัง
ฉันเนี่ยบ้าๆกับพี่เอิงสองคนฉันไม่เป็นอะไรกับใครเลยอ่ะดีละ
ลากพี่เข้าไปด้วย
ฉันอยู่กันสองคน
ฉันไปด้วย
พี่อ่ะพี่ก็ พี่เราต้องอยู่แก๊งสวยลำพังเว้ยใครจะมาอยู่แก๊งสวยลำพังกับน้องบ้าง
ฉันอยู่ด้วย
พี่สวยเบา
ไม่เราต้องสวยลำพังสวยลำพังสวยลำพังไม่มีใคร
ใช่สวยลำพังไม่มีใครเอาอะไรเงี้ยลองดูสิไม่มีใครเอาเลยไม่มีใครวางไว้ก็เป็นขยะเข้าใจไหม
สวยลำพังไง อยู่แบบสวยๆอยู่
ไม่หรอกแต่ว่าที่แกบอกแกไม่มีแฟนเพราะว่าฉันว่าแบบเหมือนแกสวยไงแล้วคนก็คิดว่าแกมีแฟนแล้วไง
โอ้ยสวยบ้าสวยบออะไรไม่สวยหรอก
สวยไหมล่ะ
ๆฉันว่าแกสวยมากเว้ย
สวยสวยมากจริงๆแกอะ
ใครสวย เออ ไม่ใช่เลย โกหก
จริงๆแล้วหุ่นก็ดี ฉันยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าแกอ้วนเว้ยแพร
โอ้ยไม่อยากจะบอกให้คุยกับแก เออคือแกมีพุงอย่างเดียวถ้าฉันไม่เห็นวันนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าแกอ้วนนะถามจริง
อ้วนไหมเมื่อวานอ้วนปะ
ไม่
ไม่คือแค่มีพุงจบ
เยอะปะเยอะมาก
วันนั้นน่ะ
ไม่เยอะแต่คือรูปร่างแพรมองผ่านๆเนี่ยคือมันไม่มันน่าจะแบบ
อะเมื่อวาน
เรียวอะไรเงี้ยอยู่ดีนางก็นั่งแล้วก็ ออกมา
ไม่วันนั้นอะยังไม่ตกใจเท่าวันนั้น วันที่พี่เจอแกในห้องน้ำผู้ชาย <laughs> ทำทำให้ดูตกใจเนาะไป
เอาไป fitting เสื้อผ้า
fitting พี่เสื้อผ้า
fitting เสื้อผ้า
พี่แอนพี่แอนอยู่ไหมอะ <laughs> แล้วก็เคยเบาเสียงนะพี่แอนมาหาน้องหน่อยอะไรของแกฉันเปลี่ยนเสื้อ บอกว่าพี่แอนมานี่มาช่วยน้องเปลี่ยนเสื้อเออแล้วมันพูดเบามากเลยแบบทำไมอะเดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
มันน่าเกลียดมากอะพี่
พี่แอนมาช่วยน้องเปลี่ยนชุดหน่อยทำไมไปช่วยทำไมล่ะก็เปลี่ยนสิ น้องถอดไม่ได้เร็วแบบพี่แอนเร็วเข้ามาเร็วๆ
ไปยืนบนโถส้วมอะดึงเสื้อให้แพร
เออเออเดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
มันติดเหงื่อด้วยอะไรด้วยเนาะ
แล้วมันเออไม่รู้จะถอดยังไงอะแกเข้าใจปะแกจะความรู้สึกปะแล้วแบบฉันก็ต้องยืนขึ้นไปยืนบนโถส้วมแบบ
น่าเกลียดมากจริงๆแบบทุเรศมากอะ
แล้วก็แบบจะตกอะเหวยเข้าใจความรู้สึกว่าจะตกปะ
เจหา
พี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเสื้อมันถอดไม่ได้เข้าใจว่ามันติดติดตรงเนี้ย
แล้วแบบ เออ เออ เฮ้ยฉันขึ้นไปยืนอย่างงี้จริงๆแล้วเหวยแล้วคือแบบแกเข้าใจไหมว่ามันบางมากอะแล้วฝาปิดอะเอาฝาปิดนะคะเหวยก็ฝาปิด
แล้วมันก็จะปุ่งปุ่ง
เฮ้ยแล้วก็แบบเฮ้ยตึ้งหนึ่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 ง
แค่อยู่อย่างนี้เลย
แล้วแคบอะแล้วมันแคบมากเฮ้ย
แล้วแพรก็พยายามอย่างเงี้ยพี่ก็พยายาม
ปิดปิดปิดดีๆพุงออก
แฮ หายใจเข้าลึกๆ โอ้ยแพ้ไม่ออกหันหลังหันหลังหันหลัง
กว่าจะหลุดแบบอ๋อ
แพ้ไม่ออกแล้วก็ค่อยๆเอาไปทีละข้างก่อน
มันน่าเกลียดอะพี่แบบมันเป็นภาพที่อุจจาตามากที่แบบว่าติดภาพติดตา
ใช่แล้วแบบตลกอ่ะแพลลงนี่เอาลงข้างล่างไม่ได้เอาขึ้นข้างบนไม่ได้
ค่อยๆดึงค่อยๆหลุดทีละแขน
ค่อยๆดึง
มันไม่มีซิปหรืออะไรหรอ
มีรูดหมดแล้วไง
รู้ไม่ไม่มัน
คือมันต้องรูดตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้ว
มันยังเข้าใจเมื่อพี่แอนมาช่วยรูดซิปพี่น้องก่อนตอนแรกคำพูดมัน เฮ้ยน้องรูดซิปไม่หมดหรือเปล่าอ่ะดูให้หน่อยสิแพรมันสุดทางแล้ว
ทุเรศ
มันไม่มีทางจะไปอีกแล้วอ่ะตลกอ่ะ
ทุเรศมากอะ ทุเรศตัวเองอะวันนั้นอะแบบโอ้
เฮ้ยแต่พี่ก็เคยเป็นนะ
น่าเกลียดเนาะ
ใส่เข้าไปได้ไงวะตอนแรกอ่ะแบบ
เออมันใส่ได้มันถอดไม่ได้พี่
แบบว่า แต่ว่าแบบ
แต่ชุดสวยไง
ชุดน้องสวยพี่เห็นชุดน้องยัง
สวยสวยสวยมาก
เห็น
ชุดน้องสวยไหม
เห็นลางๆ
เห็นชุดพี่ปะ
สีดำแล้วก็มีอะไรสีทองทองว่ะ
เห็นชุดพี่ปะ
เห็น
ชุดพี่อันสวย
สวยปะ
สลับจำจำสับกันงง
ชุดพี่ที่แบบว่าไขว้กันแบบเนี้ย แล้วก็
ชุดน้องเป็นชุดแบบสายเดี่ยวแล้วก็
ชุดเลิศเนาะ
แล้วก็รัดรูปแบบเนี้ย
ชุดเลิศมากพี่กุ้งแบบ เก่งมากอ่ะ
จริง
โอ้ยพี่กุ้งอ้ายกุ้งน่ารัก
ฉันก็เป็นโทนแบบธงชาติอังกฤษ
อ๋อพี่กุ้งน่ารักอะชอบอะ
คิดดูค่ะ